สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอารามชวัฒน์เจริญพันธ์นะครับ ก็วันนี้จะมีโอกาสได้มาแนะนำสื่อชิ้นใหม่นะครับของ Cover Group เรา ซึ่งสื่อตัวนี้นะครับจะมีโอกาส ช่วยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในกระบวนการในการทำ5สอนนะครับ หรือว่าศัพท์ที่เราคุ้นเคยก็คือ B1 ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งความจริงเราก็มีในส่วนของเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของชิ้นนี้นะครับ ก็คือคู่มือ 5 สอน เล่มนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ก็เคยมีโอกาสได้ใช้มาก่อน ซึ่งแน่นอนนะครับ ถามว่าดีไหม ก็ผมว่าดีมากนะครับ เพราะผมก็ใช้ในการสร้างธุรกิจเช่นกัน แต่ผมเจอหลายๆคนนะครับ ก็มีปัญหานะครับในการทำนะครับ เพราะเขารู้สึกว่าข้อมูลในเล่มนี้นะครับ มีเยอะเกินไป เพราะมันมีเนื้อหาเนี่ยถึง 10 หน้าเลยทีเดียวนะครับ บางคนเนี่ยใช้ในการทำ5สอนครั้งเดียวนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะฮะก็คือถือว่าแบบมาราธอนเลยอะ ซึ่งผมว่าในมุมผมว่าใช้เวลามากเกินไป เราก็เลยมีโอกาสนะครับได้ อัปเกรดนะครับในส่วนของคู่มือ 5 สอนเล่มนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้มีโอกาสได้ใช้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็ยังไงขออนุญาตนะครับ ภูมิใจเสนอนะครับ แล้วก็เต็มใจนำเสนอนะครับ สื่อชิ้นใหม่นะครับ คู่มือ 5 สอนเวอร์ชั่น 2016 นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราใช้ Special Effect นะครับในการเปิดตัวนะครับ 1 2 3 นะครับ นี่นะครับก็คือเป็นคู่มือ 5 สอนเล่มใหม่นะครับ เปิดตัวอลังการไหมฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมอาจจะมาขออนุญาตนะครับรีวิวนะครับว่าในคู่มือ 5 สอนเล่มนี้นะฮะมันมีอะไรบ้าง ดีขึ้นยังไง มีประสิทธิภาพเจ๋งขึ้นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะใช้อะไรยังไง แล้วก็ควรทำอะไรนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้คู่มือเล่มนี้นะครับ ไปยังหน้าสนามจริงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับรีวิวนะครับ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นโลโก้ของเรานะครับ S55 เหมือนเดิมนะฮะก็เป็นระบบ Cover Group ก็เรามาเริ่มกันที่หน้าแรกเลยนะครับ คู่หน้าแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับ สอน ในเรื่องที่ 1 และก็เรื่องที่2นะฮะเรื่องที่1นะครับก็คือในส่วนของ Why Joy นะฮะก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ก็เป็นการเราต้องติวเพื่อนใหม่ของเรานะครับ หรือว่าสตาร์ใหม่ของเราเนี่ยให้ Why Joy ให้เป็น ซึ่ง หัวข้อนะครับที่คนหนึ่งคนเนี่ยควร Why Joy ให้เป็นนะครับ เราก็มีในคู่มือแล้วนะครับตรงนี้ แต่แน่นอนนะฮะเพื่อประสิทธิภาพที่มันสูงขึ้นและก็มากขึ้นนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะมีโน้ตบอกเลยนะครับว่า ถ้า เพื่อนใหม่เรานะครับหรือว่า star ใหม่เนี่ยอยาก Why Joy ได้ดีนะฮะคือเขาเนี่ย ต้องนะครับมีโอกาสได้บันทึกเสียงของโค้ชของเขานะครับในการพูด Why Joy ของเขาเนี่ย เอาไว้เพื่อตัวเขาเนี่ยจะได้กลับไปฟังนะครับที่บ้านได้ ซึ่งในตรงนี้ครับคือผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากก็คือเหมือนกับเป็นภาคบังคับเลยครับว่า คนที่ถูกติวนะฮะต้องบันทึกเสียงของโค้ชเอาไว้ว่าโค้ชเนี่ยพูด Why Joy ของเขาเนี่ยว่ายังไงบ้างแล้วก็กลับไปทบทวนนะครับซึ่งถ้ากลับไปทบทวนแล้วเนี่ยเราก็จะให้เขานะครับเขียนในส่วนของตรงนี้ และเมื่อเขียนเสร็จทบทวนเสร็จนะครับได้ concept ได้ keyword อะไรบ้างก็ให้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งคืนมายังโค้ชด้วยเจ๋งไหมฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับคือผมว่าบางคนนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะ Why Joy ทื่อๆไม่มีศิลปะไม่รู้จะมีคำคมหรือว่า step ยังไม่ได้เห็นภาพ บางคนก็คงอยากเห็น Why Joy นะครับของมืออาชีพเลยนะครับซึ่งครั้งนี้เราก็จัดให้นะฮะ ซึ่ง QR code นี้นะครับถ้าทุกคนเห็นนะครับก็จะเป็นนะครับ QR code ที่สแกนปุ๊บจะส่งลิงก์นะครับ ไปเป็น Why Joy นะครับของเพื่อนๆ Millionaire นะครับใน Cover Group ทุกคนเลย คือถ้าใครนะครับอยากฟังคุณเตียงนะครับอยากฟังคุณมิ่งอยากฟังนะครับคุณโตนนะครับหลายๆคนนะครับ Why Joy เป็นยังไงบ้างก็สามารถสแกนตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกได้เลย แล้ว Why Joy ก็เป็น Why Joy ง่ายๆครับสั้นๆประมาณสักคนละ 1-2 นาทีนะครับของ Millionaire ซึ่งก็จะเห็นภาพ concept แล้วก็จะเป็นการ Why Joy ตาม step 4 ข้อนี้เลยนะครับซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่มันดีมากๆเลยนี่ก็คือนะครับในส่วนของสอนที่ 1 ก็คือ Why Joy ส่วนของสอนที่2นะครับก็คือเป็นการเช็ค star ละเพื่อนคงจำได้ใช่ไหมครับว่าคนที่เป็น star เนี่ยก็คือคนที่ต้องเขาเรียกว่าทำนะครับ Five Star ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ให้เสร็จก่อนเขานะครับถึงจะเป็น star ได้ซึ่งแน่นอนนะฮะคือเราก็เช็คกันครับในส่วนของสอนที่2นะครับว่าเขาเป็น star หรือยัง ซึ่ง step ในการเช็คนะครับเราก็จะเช็คนะครับในส่วนของ เขาเรียกว่าแฟ้มพูดได้นะฮะก็คือในส่วนของใบนี้ ซึ่งเพื่อนๆนะครับตอนทำ5สอนเนี่ย ก็ควรมีด้วยนะฮะก็ให้เขา ดูปุ๊บนะครับหรือว่าบางทีบางคนเนี่ยเวลาไปสปอนเซอร์ก็ฝากไปแผ่นเนี้ยนะครับไปสแกนที่บ้านเนี่ยตั้งแต่ ครั้งแรกที่สปอนเซอร์แล้ว แต่พอมีโอกาสได้เจอครั้งที่2นะครับเวลาทำ5สอนเนี่ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าเหมือนกับเอามาถามไถ่นะครับว่าสแกนหรือยังนะครับแล้วก็ได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างซึ่งแน่นอนนะฮะ ในประโยคนะครับตรงคู่มือ 5 สอนเล่มนี้เนี่ย เวลาเรานะครับมีโอกาสได้ไปคุยกับ star ใหม่หรือว่าผู้นำใหม่ๆนะครับเวลาเราถามว่าทำ Five Star เสร็จหรือยังนะครับเอาจริงๆเลยโดยส่วนมากเนี่ยก็คงจะได้คำตอบว่ายังไม่ได้ดูเลยไม่มีเวลานู่นนั่นนี่จริงไหมครับซึ่งพวกเรานะครับก็ต้องมีศิลปะนะครับในส่วนของ การนะครับเขาเรียกว่า พูดนะครับให้ star ใหม่หรือว่าผู้นำใหม่เราเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดมากแต่ก็ต้องให้รู้สึกว่ามันสำคัญนะฮะซึ่ง อย่างที่คุณธเนศนะครับลีลาพรได้มีโอกาสได้สอนไว้ในคลิปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกสุดท้ายนะครับว่าคือคลิปอันไหนเนี่ย บอกไว้นะครับว่าเป็นศิลปะ ในเรื่องของการพูดนะครับ ที่เป็นการให้เงื่อนไขเนี่ยกับ star ใหม่ว่าทั้งหมด3 step นะฮะก็คือมีเขียนบอกตรงนี้เลยนะครับ ก็คือไม่เป็นไรถ้ายังไม่ได้ทำ step ที่2นะครับก็คือกำหนดระยะเวลาในการทำและอันที่3นะครับก็คือบอกสิ่งที่จะได้รับหลังทำในสิ่งนั้นๆนะครับซึ่ง ตรงนี้เป็น concept ทั้งหมด3 step แต่ step ในการพูดนะครับหรือว่า keyword เนี้ยจะอยู่ในล็อกต่างๆตรงนี้นะครับซึ่งผ่านการเกลาแล้วก็เป็นคำพูดที่สวยนะครับแล้วก็เป็นคำพูดที่ผมว่าดูดีเลยทีเดียว ซึ่ง เราจะให้เพื่อนใหม่เราอ่านตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะอ่านให้ฟังก็ได้หรือว่าจะพูดให้เขาฟังก็ได้ซึ่งผมว่าจะเป็นการที่ให้เงื่อนไขนะครับให้เขาเนี่ยกลับไปทำ Five Star เนี่ยนะฮะ แบบมีศิลปะดูสำคัญครับแต่ดูไม่ได้ตึงมากเพราะว่าคู่มือเล่มนี้ช่วยคุยให้ด้วยอีก step หนึ่งเนาะนะฮะ ซึ่ง ไอ step ที่1นะครับผมว่าไม่ได้ยากมากนะครับก็คือในส่วนของการสแกน welcome แต่ในส่วนที่2เนี่ยครับก็คือในเรื่องของสินค้า ตรงนี้นะครับจะมีเขียนบอกเลยนะครับว่า ควรเลือกใช้สินค้าให้เร็วที่สุด เลือกชุดที่เราสนใจ และให้โค้ช อธิบายให้ฟังอย่างน้อยเนี่ยให้เลือกมาสักชุดหนึ่งให้โค้ชเนี่ยมีโอกาสได้อธิบายเนี่ยตอน5สอนเลยสักชุดหนึ่งแสดงว่าเพื่อนๆนะครับที่เป็นคนติว5สอนเนี่ย ผมว่าเราควรนะครับพูดสินค้าเซตต่างๆนะครับในแฟ้มพูดได้เนี่ยนะครับให้ได้นะฮะซึ่งเราก็ต้องลองฝึกดูก่อนนะครับก่อนจะไปติว5สอนตรงนี้ แล้วก็ถ้าอยากเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการคุยสินค้าคือผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า ถ้าเวลามีโอกาสได้ไปคุยนะครับเราก็ยังคงอยากให้เพื่อนใหม่เราเนี่ยซื้อสินค้าซื้อของใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนนะฮะเราก็อาจจะต้องมีนะครับในส่วนของ แคตตาล็อกนะครับของ Legacy นะครับซึ่งเพื่อนใหม่เราถ้าสมัครแล้วก็คงได้ตรงนี้ไปซึ่งเราก็อาจจะเปิดตามไปด้วยครับว่ามันเป็นสินค้าตัวนี้นะตัวนี้นะได้กี่ PV ได้ราคาอะไรเท่าไหร่ก็ลองเปิดให้ดูแล้วถ้าเพิ่มความแซ่บนะครับเราก็อาจจะมี นะครับหนังสือในส่วนของ showcase ด้วยนะครับก็เปิดให้เข้าดูตามสินค้าหมวดต่างๆลดความอ้วนความสวยความงามอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือในส่วนที่2ผมว่าไอ้ตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของที่3ในส่วนของที่4นะครับก็เป็นการติดตามในส่วนของการเข้ารอบประชุมแล้วก็ฟัง Starter Kit ซึ่งนะครับขออนุญาตข้ามมาเลยนะครับในส่วนของการติดตาม Starter Kit นะครับเราก็เขาเรียกว่า ควรนะครับมี Starter Kit เนี่ยให้ครบนะครับติดไปด้วย เพราะว่าใน คู่มือเล่มนี้นะครับจะมีโอกาสเขาเรียกว่ากระตุ้นนะครับให้พวกเราเนี่ยที่เป็นโค้ชเนี่ยทำการซื้อขายเงินสดได้ง่ายขึ้น ในคู่มือเล่มนี้นะครับจะบอกว่าถ้าเพื่อนใหม่ของเราหรือคนที่เราไปติว5สอนเนี่ยไม่มีนะครับยังไม่ได้ซื้อ Starter Kit ไปนะเราก็จะมีโอกาสนะครับก็คือเขียนข้อความไว้ให้ละว่า ถ้ายังไม่มี Starter Kit ให้ซื้อที่โค้ชได้เลยก็คือซื้อเงินสดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปติว5สอนเนี่ยเพื่อนๆครับพวกเราเป็นโค้ชเนี่ยเราควรติด Starter นะครับ ไปพร้อมขายเลยนะครับก็อย่างน้อยสักชุด2ชุด3ชุดดูนะครับผมว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยลองดูครับ แล้วก็ในส่วนของแฟ้มสปอนเซอร์ในส่วนของคู่มือ Welcome นะครับก็จะเป็นในส่วนของสื่อที่จำเป็นแล้วก็สามารถอธิบายได้นะฮะแล้วก็เราก็อาจจะไกด์ครับว่าหนังสือที่ถ้าเกิดมาเป็นเลือด Clover เนี่ยต้องอ่านให้ได้เลยนะ3เล่มนี้ก็รู้ก่อนตอนนี้นะครับก็คงเป็นหนังสือที่เพิ่มนะครับระดับการตัดสินใจนะครับในส่วนของ Y Network การทำอะไรเพิ่มการคิดกับชีวิตพวกนี้นะครับแล้วก็รู้จักกลุ่มเรามากขึ้นในหนังสือ Good Luck แล้วก็ผมว่าบางทีเพื่อนใหม่เราเนี่ยอาจจะมีข้อโต้แย้งข้อสงสัยหรือ ไม่มีเงินนะทำยังไงลูกเล็กเมียเด็กอะไรก็ว่ากันไปซึ่ง ในหนังสือ The Legend นะครับเป็นเรื่องราวของ Millionaire เนี่ย ก็จะช่วยตอบข้อโต้แย้งให้หลายๆข้อนะครับก็ลองเอาไปอ่านดูลองไกด์ดูนะครับ นี่ก็คือในส่วนของสอนที่2นะครับสอนที่3นะครับก็ในส่วนของการเคลียร์ 4Y ซึ่งการเคลียร์ 4Y นะครับเราก็บอกว่า ยังไงเนี่ย ครั้งที่แล้วนะครับการที่เราเจอเขาครั้งแรกเนี่ยก็คงเป็นการสปอนเซอร์ใช่ไหมครับซึ่งก็คงเป็นการสปอนเซอร์ผ่านแฟ้มเล่มนี้ ซึ่งแน่นอนครับ ผมว่าคนที่ถูกสปอนเซอร์ครั้งแรกคงไม่ได้เข้าใจทั้งหมดหรอกจริงไหมซึ่งเราก็อาจจะมีโอกาสได้มาเคลียร์เพิ่มเติมนะครับก็อาจจะเป็นการถามเขาก่อนนะครับว่าตัวเขาเนี่ยสงสัยตรงไหนแฟ้มหน้าไหนนะครับก็ลองไล่เปิดทีละหน้าทีละหน้าดูในส่วนของแฟ้มนะครับ แต่ถ้าสมมติเขาบอกว่าเข้าใจหมดทุกอย่างเลยซึ่งพวกเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันไม่จริงนะครับเขาก็คงยังไม่ได้เคลียร์ทุกเรื่องหรอก อย่างน้อยนะครับเราควรเคลียร์เขาเนี่ยทั้งหมด3เรื่องด้วยกันนะครับซึ่งเราก็มีบอกให้เลยนะครับว่าอย่างน้อยควรเคลียร์คอนเซปต์ของธุรกิจก่อนก็คือในส่วนของแฟ้มสปอนเซอร์นะครับก็คือ2คู่หน้าแรก ก็คือในส่วนของคู่หน้านี้นะครับเคลียร์นะครับการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะครับคอนเซปต์ของนะครับแฟรนไชส์ขายตรงเครือข่ายต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็คอนเซปต์ของการนะครับเนี่ยครับใช้สินค้านะครับตื่นยันเตียงนะครับอะไรพวกเนี้ยนะครับคอนเซปต์ของรายได้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็4หุ้นส่วนอะไรพวกเนี้ยก็ลองเคลียร์ตรงนี้ให้เขาเข้าใจนะครับ ในส่วนของ แฟ้มหน้าที่2นะครับที่ควรเคลียร์นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของสินค้า คอนเซปต์ของสินค้าก็เราก็ต้องเคลียร์นะครับในส่วนของหน้านี้3 ไฮอะไรพวกนี้นะครับให้เขาเข้าใจนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในคู่มือ5 สอนก็จะบอกว่าให้เคลียร์ในส่วนของหน้าแผนนะครับก็เคลียร์ให้รู้เรื่องนะครับแล้วก็คุยกันนะครับให้เข้าใจตรงนี้เนาะก็ถามไถ่กันว่าสงสัยตรงงงตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เคลียร์ผ่านแฟ้มเล่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีแฟ้มติดตัวไปด้วย แล้วก็อีก step หนึ่งนะครับเมื่อเคลียร์ผ่านแฟ้มเสร็จปุ๊บเราก็จะเคลียร์ในส่วนของ Y Network นะครับซึ่ง Y Network นะครับก็พวกเราก็คือควรจะเตรียมมีสื่อสำคัญนะครับก็จะเป็นในส่วนของ หนังสือ รู้ก่อนตอนนี้นะครับดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะครับแล้วก็ ควบคู่กันครับในส่วนของ CD Y Network ซึ่งถ้าเรานะครับเวลาเราติวเนี่ยเราไม่สามารถเอา CD ไปเปิดได้อยู่แล้วแต่เราจะเอาเล่มนี้ไปติว แต่ทุกๆเรื่องนะครับในหนังสือเล่มนี้จะอยู่ใน CD แผ่นนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยบทนั้นบทนี้เนี่ยต้องเล่ายังไงต้องพูดยังไงให้เพื่อนใหม่น่าแบบสนใจหรือว่าเปิดใจก็ลองนะครับไปฟัง CD แผ่นนี้ก่อนนะครับว่าพี่ทอมนะครับเล่ายังไงให้มันน่าสนใจเราเนี่ยก็ต้องเก็บเป็นประเด็นนะครับแล้วก็ไปฝึกพูดดูเพราะว่าการพูดเรื่องราวนะครับ Y Network ผ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะครับลองดูลองฝึกดูนะครับ แล้วก็นะฮะ ผ่านไปแล้วครับหน้านี้ สุดท้ายก็คือเหลือ2คู่หน้าสุดท้ายแล้วนะครับซึ่ง2คู่หน้านี้นะครับก็จะเป็นเรื่องกระบวนการในการทำ5ค้นหาละก็คือสอนที่4นะครับ5ค้นหาเนี่ยนะครับเราจะทำการ5ค้นหาเนี่ยผ่านนะครับเขาเรียกว่าเป็นการติวเขานะครับตั้งเป้าหมายเนี่ยเพราะว่าเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับที่ในคู่มือบอกก็คือในส่วนของ work plan นะฮะหน้า8ก็คือในส่วนของ work plan นะฮะอันนี้ ก็หน้า8ก็คือจะเป็นในส่วนของ เป้าหมายนะครับใน work plan ซึ่งเราอาจจะถามเพื่อนใหม่เรานะครับว่าตั้งเป้าว่า1ปีอยากเป็นเข็มอะไร3เดือนจะเป็นเข็มอะไร1เดือนจะเป็นเข็มอะไรก็ใช้ work plan ควบคู่ไปนะครับแล้วก็ในส่วนของการตั้งเป้าหมายนะครับก็เราจะมีบอกอยู่แล้วนะครับใน คู่มือ5สอนนะครับว่า ตรงเนี้ยจะเป็นการติวนะครับผ่าน คู่มือ guidebook อะไรคือคู่มือ guidebook ก็คือคู่มือที่อยู่ใน นะครับ starter นะครับก็คืออยู่ในนี้ ก็คือเล่มนี้นะฮะ ซึ่งเราจะมีบอกเลยครับว่าการติวเบื้องต้นนะครับให้ติวคู่มือหน้า3ก่อนก็คืออันนี้ ซึ่งถ้าเรานะครับอยากเป็นคนหนึ่งที่ติวคู่มือ guidebook หน้า3ได้ดี เรานะครับก็ต้องไปฟังนะครับว่าคุณนุกธนสิทธิ์นะครับก็คือใน CD แผ่นที่2อันเนี้ยนะครับ พี่นุกเนี่ยพูดยังไงนะครับในการตั้งเป้าหมายในการไล่เข็มความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับลองไปฝึกดู แล้วก็เมื่อเราตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็จะถามเขาเลยนะครับว่า มีใครที่เราอยากชวนเลยไหมซึ่งการชวนนะครับเราไม่ต้อง list เยอะแล้วครับขอแค่5คนพอละที่เขาเนี่ยอยากชวนที่สุด เราก็ให้เขาเขียนนะครับแล้วก็เพราะอะไรเขาถึงอยากชวนที่สุดเราก็ลองให้เขาเนี่ยตอบเราหรือว่าเขียนก็ได้และเราก็คงถามเขาก่อนเลยครับว่าแล้วตัวเขาเนี่ยมีไอเดียในการจะชวน5คนนี้หรือยังถ้ามีแล้วเขาจะชวนยังไงลองเล่าให้เราฟังซิอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือจะได้ช่วยเขาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าจะเป็นการกระตุ้นรายชื่อที่ดีที่สุดละ แต่พอไอเดียของเขานะครับไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีหรือว่าใครบางคนก็อาจจะนึกไม่ออกเลยเราก็คงต้องให้ไอเดียนะครับในการ list รายชื่อเขาซึ่งในคู่มือเล่มนี้ก็มีบอกนะครับว่าอยู่ใน guidebook นะฮะหน้าที่4ก็คือหน้านี้ นะฮะซึ่งเราก็ต้องไปลองศึกษานะครับว่าพี่นุกเล่ายังไงใน CD ลองไปฟังดูตรงนี้ดีมากนะฮะ แล้วก็กระบวนการสำคัญแล้วครับก็คือกระบวนการ ในการ นัดหมาย จะโทรยังไงจะนัดยังไงนะครับซึ่งแน่นอนครับเราจะติวผ่าน guidebook นะครับในส่วนของหน้า5หน้า6ก็คือในนี้ซึ่งใน Work Plan มีบอกนะครับว่าอยู่หน้าไหนด้วยซึ่งแสดงว่าถ้าจะติวนะครับในส่วนของหน้า5หน้า6ได้ดีเราก็ต้องฟังนะครับในส่วนของ CD พี่นุกเนี่ยให้เสร็จก่อนให้เข้าใจก่อนนะครับตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็สุดท้ายครับก็คือจะเป็นการให้กำลังใจละไม่รู้ว่าเขาจะนัดได้หรือไม่ได้นะครับแต่เราก็ให้กำลังใจเขานะครับว่าไม่เป็นไร ขอแค่เจอ2คนที่เอาจริงเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสอนที่5นะครับก็คือเป็นการเติมสื่อซึ่งผมว่าเบื้องต้นนะครับสื่อแค่นี้ ก็พอละถ้าต้องการให้ฟังสื่อมากกว่านี้นะครับผมว่าไปเติมเขาเนี่ยในส่วนของไฟคอดีกว่านะครับก็นี่เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับในส่วนของคู่มือ5สอนนะครับก็ถ้าใครอยากพูดได้ดีนะครับคู่มือเล่มนี้อ้างอิงนะครับ step ทั้งหมดเนี่ยจากลิงก์นะครับ ในส่วนของนะครับการทำ5สอนของคุณธเนศ ลีลาภรณ์นะครับซึ่งลองสอบถามโค้ชดูนะครับว่าจะหาฟังได้ที่ไหนนะครับที่คุณธเนศเนี่ยสอนใน Center Focus นะครับซึ่งจะเป็น step ตามคู่มือ5สอนเล่มใหม่เด๊ะๆเลยนะครับก็ ฝากไว้นะครับผมเชื่อว่าจะทำให้พวกเรานะครับเติบโตมากๆนะครับในการทำ5สอนนะครับเพราะเชื่อว่าสปอนเซอร์ได้แต่ติดตามไม่เป็นสุดท้ายนะครับก็ประสบความสำเร็จในระยะยาวไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลองดูครับฝึกไม่ยากมีอุปกรณ์มีให้ครบนะครับฝึกให้ครบฟังให้เยอะแล้วก็ลองปรึกษาโค้ชดูเพื่อนๆก็ทำได้ครับสวัสดีครับ